สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ สวัสดี เอฟ ซี Inter ดัมซิ่งนะครับ วันนี้พามาดูนะครับ ตามที่สัญญาไว้นะครับ แต่ว่าไม่ได้มาตอนที่ลงเนี่ยไม่ได้มานะครับ เพราะว่านัดกันนี่ตอนเย็น แต่เขามาถึงตอนเช้านะครับ เขาโกหกนะครับ อ่ะตอนนัดกันนัดนัดวันว่าตอนเย็นนะครับ เย็นๆจะมาถึงมา แต่พอมามาถึงตอนเช้าครับเราก็ติดงานนะครับ ติดภารกิจฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ
อืม
น้องแกนเธอเสี่ยโยครับ เสี่ยโยจากสุพรรณนะครับ
แล้ว
หนุ่มหล่อหนุ่มโสด
เฮ้ยไม่โสด <laughs> ตาย
อืมอื มหนุ่มหล่อหนุ่มโสด
บอกว่าโสด โสดแล้วเมียตีตาย
<laughs> เอ้ยเมียตีตายเลย เมียไม่มี เมียไม่มาเนาะ
เออ
อ่าเดี๋ยวเมียดูนะครับ เมียไม่มีนะครับ เสี่ยโยบอกเมียไม่มา พอบ้านใจกล้านะครับ
เดี๋ยวจ้า
โอ้ย เมื่อกี้เรามานี่เพิ่งขัดนะครับ พอเรามาปุ๊บเลิกขัดรถทันทีเลย
พอพอพอ
เลิกขัดทันทีเลยครับ อย่าบอกว่ามันเงาไม่พอว่างั้น
ไม่พอคนตกทุกวัน
ตกทุกวัน ขัดทุกวัน เสี่ยโยนะครับ จากสุพรรณบุรี รถคันนี้นี่ตั้งแต่ เอาง่ายๆคือสิบล้อคันเนี้ย ตั้งแต่ที่มีอะไรนะ บางไทรใช่ไหม
บางไทร
คันแรก
บางไทรรถรุ่นกระสอบ
อ่า
ลองกระสอบ
อ่าสิบล้อคันนี้ใช่ไหม
คันนี้
ก็คือแบบสภาพนี้
ฮะ เป็นที่เป็นหกล้อ
เออว่าเป็นหกล้อ
อันนี้ก็มาแปลงใส่เพิ่มเป็นสิบล้อ
มาแปลงเป็นสิบล้อ
มีสโลว์ด้วย
อ้าว สโลว์ด้วย
มีไฮดรอลิก
เครื่อง เครื่อง ร้อยเจ็ดห้าเหรอ
ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดห้าครับ ไม่เกาะโบนะครับ สเปคหล่อๆกันเลยครับ
มีสโลว์ ดี แอล ขับเคลื่อน
อืม เนี่ยครับ รถคันแรก สิบล้อคันนี้ ตอนนี้ก็เป็นคันของที่สอง คันนั้นจะเป็นคันของเสี่ยพันธ์นะครับ พี่ชาย
ใช่
พี่ชายเสี่ยโยนะครับ โยนี่จะเป็นน้องชายนะครับ ส่วนรถเกี่ยวก็อยู่ด้านหลังนะเราดูดูสิบล้อก่อนนะครับ ดูครับขนาดยางนี่ยัง ยางยังขัดอะคิดดูครับ
ยังไม่ดำเนี่ยจำกันไม่ได้
โอ้ ยางไม่ดำอะจำไม่ได้เลยดูครับ เป็นคนที่ว่าดูแลรักษารถนะครับ รถนี่แทบจะไม่มีดินนี่เกาะเลยครับ ถ้าเป็นไปได้นี่จะวิ่งถนนอย่างเดียว จะไม่วิ่งเลยตรงดินนะครับ ดูครับ สวยมากครับ รถคันนี้ ตั้งแต่มาตั้งแต่มาบ้านกูเลยไหมรถคันนี้ ตอนที่แรกเนี่ย
ได้เลย
คันนี้ตั้งแต่มาเลยนะครับ
แต่ตอนมาไม่ไม่สภาพนี้ด้วยมาทีแรก
อืม อันนี้ก็มา ทำทรงทำสีใหม่นะครับ ตามที่วัยรุ่นเขาจัดกันนะครับ เสี่ยโย ชอบเป็นคนที่ว่ารักษารถนะครับ ชอบมาก แล้วเมียล่ะ
ครับ ฮะรักษา
เมียเมียก็รักษา <laughs> เราก็เจาะประเด็นไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวให้เขาแกะที่หลังนะครับ
นี่เจอมาดีมาเรื่อย
ดูครับ ไหนไหนเปิดได้ไหมนี่
ล็อกไว้
เอ้า
ไม่มีอะไรล็อกข้างใน กลัวเด็กกลัวเด็ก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 ขึ้น
นี
นี่
่
ซ่อนไว้ซ่อน
ซ่อนไว้นะครับ ดูครับในรถ สไตล์การแต่งของเสี่ยโยนะครับ
ไม่มีอะไร
อ่าไม่มีอะไรนะครับในรถก็จะซ่อนอะไร
ไม่ ไม่มีซ่อนอะไรใคร
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บบับบับมา
อืมไม่มีซ่อนอะไรใครไว้
ไม่ซ่อนเด็กนะครับเมียดูอยู่ก็สบายใจได้นะครับ
ไม่มี อืมพอใจได้
<laughs>
<laughs>
ดูครับ
ยังไม่ได้เช็ดเลยนะ
เอาไม่ไม่ต้องดูไม่ต้องดูเลดเอาดูดูผ้าใบอ่ะผ้าใบยังเงาเลยอ่ะดูดิ ขนาดผ้าใบยังเงาขนาดนี้ครับดูครับ เดี๋ยวเราจะให้มีการเปิดฟงเปิดไฟให้ดูเดี๋ยวตอนเย็นนะครับให้มันมืดกว่านี้ก่อนเดี๋ยวเราดูรถเกี่ยวไปด้วยนะครับ เอา ล็อกกี้ครับนี่ครับสไตล์การแต่ง ก็จะไม่เหมือนฝั่งอีสานนะครับ อุ้ย มีคุ้นๆนะ อ้าวมีแฝดสามด้วยครับ มีแฝดด้วยมีแฝดด้วยสิบสองไหมเนี่ย สิบอ่ะ อ๋อสิบนะครับ
ลูกน้องลูกน้องเฝ้ารถด้วยนะ
อ๋อมีลูกน้องเฝ้ารถให้ด้วย อ้าวเราเจอเรเดียนแล้วครับ อ้าวแปดสองห้าด้วยเดี๋ยวเราขโมยนะครับเส้นนี้ แท่นเตี้ยนะครับตัวนี้เตี้ยมากเอาโยไปยืนดิ
ยืน
เท่านี้ครับเตี้ยจริงๆครับ ดูครับ เตี้ยมากคันนี้ก็เท่ากันใช่ไหม
เท่ากันเท่ากัน แต่สองคันนี้ทำเป็นแบบสไตล์หน้าเชิด
อ๋อหน้าเชิด แบบว่าแบบว่ารถรถแข่งเนี่ย ฮอนอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ปิ้วปิ้วปิ้วอย่างเงี้ยนะครับ อืมดูครับ สิบเจริญนะครับ หล่อไหมครับหล่อไหมหล่อเหมือนคนนะครับ นี่ครับรถหล่อจากเมืองสุพรรณนะครับคันนี้ นี่นี่อันนี้คนขับของคันนี้เลยครับรถของโยเลยนะครับวันนี้
ใช่ใช่
อ่าอันนี้รถของโย
รอดิรอมาถ่ายนานจัดไม่ค่อยจะมา
เราก็ติดภารกิจทั้งฝนด้วยนะครับเมื่อเช้าก็ฝนเมื่อเช้าก็ไปแล้วที่หนึ่ง ไปแล้วเจอฝนถล่มแล้วก็กลับเลยครับเมื่อเช้า เมื่อเช้าเราก็จะไปครับแต่ฝนถล่มเรากลับทันที
ล้างรอล้างรอตั้งแต่วานแล้ว
อืม อืมล้างรอเลยครับกลัวรถไม่หล่อครับกลัวเดี๋ยวเข้ากล้องแล้วจะไม่หล่อ อุ้ยข้างบนข้างบนนี่มีด้วยมีด้วยอ๋อมีเครื่องเสียงด้วยมีหอกระจายข่าวขายกับข้าวนะครับ
รถไฟกับข้าว
ตอนเช้าอยู่ขายกับข้าว อันนี้เครื่องอะไรเครื่องเป่าอ่ะ
ปลาทองมีตัวนึงตัวอยู่อยู่นู้น
อ๋อ เนี่ยครับ อุ้ยสติ๊กเกอร์ อะไรแต่งด้วยครับคุ้นๆนะนี่อันนี้คงไม่ต้องบอกนะครับ สวย กี่ปีแล้วให้ทายคันนี้เอา
ไม่ถ่าย
นะอย่าเพิ่งบอกเอาให้ทายคันนี้ว่ากี่ปีนะครับรถคันนี้ นี่ครับ สีอันนี้เดิมๆใช่ไหม
เดิมๆทั้งหมดเลย
เนี่ยอันนี้เดิมๆนะครับสีตัวนี้
เดิมเลย
ไม่เดิมแค่อันนี้ครับ อันนี้ไม่เดิมแล้วก็อันนี้ครับอันนี้ด้วย
ข้างหน้าแต่ข้างหน้าหน้านี่เดิมนี่เดิม
เดิม กันชนก็เป็นของเจ้านู่นนะเดก้านะครับ
เดก้า
ไฟนะครับสไตล์การแต่งของเสี่ยโย นะครับ
เดี๋ยวมืดๆค่อยๆโชว์ไฟ
อ่าเดี๋ยวมืดๆเดี๋ยวมืดๆเดี๋ยวเราโชว์ไฟทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดไฟให้ดูเดี๋ยวให้มืดกว่านี้ก่อนนะครับ